สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อาจารย์บุษยาศจี พ่วงเงินจากภาควิชาสถิติ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ โดยในภาควิชาของเรานะคะ มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสาขาทางด้านประกันภัยอยู่ นะคะ ทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ โดยหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะ จะเป็นหลักสูตรสถิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประกันภัยนะคะ แล้วก็หลักสูตรปริญญาโทนะคะ จะเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการประกันภัย โดยในสาขาของเรานะคะ ก็จะได้เรียนทั้งในเรื่องของคณิตศาสตร์ประกันชีวิต คณิตศาสตร์ประกันวินาศภัย แล้วก็การจัดการการเสี่ยงภัยค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของความสำคัญของการประกันภัยนะคะ เริ่มต้นจากเรามาดูประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ดูว่าประวัติความเป็นมาของการประกันภัยเป็นยังไงนะคะ โดยในยุคเริ่มแรกนะคะ ประกันภัยนี้เริ่มต้นมาจากในเรื่องของการค้าขายนะคะ ตั้งแต่มีพ่อค้านะคะที่เดินทางไปค้าขายต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเดินทางนะคะ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ อาจจะมีคนร้ายนะคะ มีโจรป่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาบุกปล้นนะคะ ตัวสินค้าเนี้ยไปได้นะคะ ซึ่งความเสียหายก็คือ เขาอาจจะขโมยสินค้าไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีการทำร้ายนะคะ คนที่อยู่ในกองคาราวานหรือเปล่านะคะ พ่อค้าที่ทำหน้าที่ในการขนส่งสินค้านะคะ เพราะนั้นก็จะมีความเสียหายทั้งเรื่องของชีวิตและก็ทรัพย์สิน ทีนี้ในกลุ่มพ่อค้านะคะ เขาก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็จัดตั้งเป็นกองกลางขึ้นมานะคะ โดยในช่วงแรกเนี้ยก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าให้ความคุ้มครองในเรื่องของตัวสินค้าก่อน คือพอเขาตั้งเหมือนเป็นกองกลางขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีพ่อค้าคนใดเนาะที่อยู่ในอาจจะเป็นสมาคมสมาพันธ์ได้รับความเสียหายนะคะ จากการเช่นสมมุติโดนโจรปล้นไปหรือว่าสินค้านะคะเสียหายระหว่างการขนส่งนะคะ จากเมืองนึงไปอีกเมืองหนึ่ง ก็สามารถมาขอรับเงินช่วยเหลือนะคะ จากกองกลางตรงนี้ได้ แล้วก็ในเวลาต่อมานะคะ ก็จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการบาดเจ็บหรือว่าการเสียชีวิตนะคะของ คนนะคะที่ทำหน้าที่ในการขนส่งสินค้านะคะ ก็จะตั้งเป็นเงินกองกลางเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ก็จะมีเงินช่วยเหลือนะคะ จะเป็นค่าทำศพหรือว่าเป็นเงินช่วยเหลือให้กับญาติๆนะคะของผู้เสียชีวิต ทีนี้ในฝั่งของเอเชียบ้างนะคะ ก็ น่าจะเริ่มต้นมาจากเมืองจีนนะคะ ที่มีการขนส่งสินค้าทางน้ำ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เขาขนส่งสินค้านะคะ เมื่อก่อนเนาะก็จะเรือใครเรือมัน หมายถึงว่าเจ้าของสินค้าเขาก็จะขนสินค้าของเขาทั้งหมดเนี่ยลงไปในเรือลำเดียวใช่ไหมคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรืออาจจะ ประสบเหตุนะคะ เช่นอาจจะเจอโจรสลัดปล้นนะคะ หรือว่า ประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ แล้วเรืออาจจะอับปางลงไป หรือบางทีอาจจะโดนน้ำซัดเข้าเรือทำให้สินค้าเสียหาย พวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงภัยใช่ไหมคะ เขาก็เลยพยายามจะเฉลี่ยความเสียหายกันหรือว่ากระจายความเสี่ยงกันออกไป ผู้ขนส่งสินค้าทางเรือพวกนี้ก็จะมาจับกลุ่มกันนะคะ สมมุติมีสักสิบลำนะคะของสินค้าสิบเจ้า เขาก็จะมีการกระจายสินค้าไปในแต่ละลำเรือ ก็คืออ่ะแบ่งไปหนึ่งส่วนสิบในแต่ละลำเรือ เพราะฉะนั้นในเรือทุกลำนะคะ ก็จะมีสินค้าของพ่อค้าทั้งสิบเจ้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรือลำใดลำหนึ่งเนี่ยมันอับปางลงไปหรือว่าประสบเหตุที่ทำให้สินค้าต้องเสียหาย จะทำให้สินค้าของพ่อค้าแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้สูญเสียไปทั้งหมดนะคะ ก็คืออาจจะเสียหายไปบางส่วนนะคะ ซึ่งความเสียหายตรงนี้มันก็จะลดน้อยลง ก็อาจจะอยู่ในระดับที่เขาพอรับได้นะคะ กับความเสียหายตรงนั้น ในส่วนของประเทศไทยนะคะ ในยุคแรกๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของการค้าขายก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการก่อตั้งบริษัทประกันชีวิตนะคะ เกิดขึ้น แล้วเราก็จะมีในเรื่องของกฎหมายนะคะ มีพระราชบัญญัตินะคะ ทั้งทางด้านประกันชีวิต แล้วก็ประกันวินาศภัยนะคะ เข้ามาควบคุมดูแลธุรกิจประกันภัย รวมทั้งนะคะ มีคปภ.นะคะ หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะ ที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมแล้วก็ดูแลนะคะ ธุรกิจประกันภัยให้มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ มีความเที่ยงตรงนะคะ ทั้งกับ บริษัทประกันภัยเองแล้วก็ตัวผู้เอาประกันภัยด้วย ในส่วนของความสำคัญของการประกันภัยนะคะ เริ่มจากส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือความสำคัญนะคะ ในส่วนของตัวบุคคล ตั้งแต่ค่ารักษาพยาบาล การประสบอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะคะ การที่เรามีประกันภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุ ก็จะช่วยให้ ผู้เอาประกันภัยนะคะ มีความสามารถในการจ่ายค่ารักษานะคะ เมื่อบาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยได้ นี้ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงินด้วยนะคะ เวลาที่เจ็บป่วยนะคะ เป็นโรคร้ายแรงนะคะ ค่ารักษาพยาบาลเนี้ยสูงมากนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีการวางแผนทางการเงิน มีการซื้อประกันสุขภาพเอาไว้ก่อน แน่นอนว่าเราต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ เราต้องผ่าตัดแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าหลักล้าน ตัวนี้กรมธรรม์ประกันภัยก็จะช่วยนะคะ ในการรองรับความเสี่ยงภัยตรงนั้นได้ นอกจากนี้นะคะ ตัวประกันสุขภาพนะคะ ก็จะมี อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการชดเชยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นเงินชดเชยกรณีที่เราบาดเจ็บจนไม่สามารถไปทำงานได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเงินชดเชยรายได้ โดยเฉพาะอันนี้จะมีส่วนสำคัญสำหรับการทำงานที่เป็นแบบรายวันที่ได้ค่าจ้างรายวันนะคะ ที่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถไปทำงานได้มันก็จะขาดรายได้ ตัวประกันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีเงินชดเชยนะคะ เช่น จะจ่ายให้วันละพันบาทนะคะ ก็จะเป็นการทดแทนการขาดรายได้ของเรา ความสำคัญของการประกันภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ก็ไม่ว่าจะเป็นการประกันแบบสะสมทรัพย์นะคะ หรือว่าเป็นประกันแบบบำนาญนะคะ ก็ช่วยให้เราวางแผนทางการเงินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของความเสี่ยงภัยนะคะ ต่อตัวบุคคลนะคะ ก็จะมีในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะคะ อย่างเช่น ประกันอัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ตัวประกันอัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยเนี้ยนะคะ จริงๆเราอาจจะมองว่าโอกาสในการเกิดความเสียหายเนี้ยจะค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย ความรุนแรงนะคะ มูลค่าของความเสียหายเนี่ยจะสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกันอัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยก็จะช่วยนะคะ ให้ความคุ้มครองนะคะ ในกรณีที่เกิดเหตุขึ้นมาแล้ว เราก็จะมีเงินในการซ่อมแซมบ้านนะคะ หรือว่าหาที่อยู่อาศัยใหม่ได้ รวมไปถึงประกันอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราน่าจะคุ้นเคยก็คือประกันภัยรถยนต์นะคะ อุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ สามารถเกิดได้ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเรามีประกันภัยรถยนต์ไว้นะคะ ก็จะช่วยคุ้มครองนะคะ ความเสียหายแล้วก็ความสูญเสีย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เราอาจจะเห็นตามข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ที่เวลาเกิดเหตุรถชนแล้ว ไม่มีเงินจ่ายนะคะให้กับคู่กรณี คือเขาอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีแหละเนาะ แต่ว่าไม่จ่าย ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำประกันภัยรถยนต์เอาไว้นะคะ แล้วก็ได้รับความคุ้มครองตรงนั้นนะคะ ทางบริษัทประกันภัยก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการจ่ายค่าเสียหายนะคะ ให้กับทางคู่กรณีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายในเชิงการบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาลต่างๆ หรือว่าความเสียหายในเชิงทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าตัวอาคารถ้าเกิดว่าไปชนตึกชนเสาอะไรอย่างนี้ แต่ในเรื่องของการจ่ายค่าเสียหายนะคะ ก็คือตัวค่าสินไหมทดแทนตัวนี้นะคะ มันก็จะมี ในเรื่องของกฎการจ่ายอยู่นะคะ ว่าเราจะทางบริษัทประกันนะคะ จะจ่ายไม่เกินจำนวนเงินเอาประกันภัยนะคะ ที่ตกลงกันไว้ด้วย ก็คือจ่ายตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแหละ แต่ไม่เกินจำนวนเงินเอาประกันภัย ประโยชน์นะคะของประกันภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสมมุติว่าเรามีความกังวลนะคะ กับ คนที่อยู่ข้างหลังนะคะ อย่างเช่นไปคุณพ่อไปกู้นะคะ กู้เงินธนาคารซื้อบ้านนะคะ แต่ว่ายังผ่อนไม่หมดนะคะ ก็อาจจะมีการทำประกันชีวิตเอาไว้นะคะ แล้วก็ อาจจะยกผลประโยชน์นะคะ ผู้รับผลประโยชน์เป็นธนาคารหรือว่าเป็นลูกหลานก็ได้นะคะ ในกรณีที่ ตัวคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปนะคะ ทางบริษัทประกันก็จะจ่ายวงเงินเอาประกันภัย ประโยชน์ของการทำประกันภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เช่นว่าหัวหน้าครอบครัวนะคะ มีการไปกู้เงินธนาคารมาซื้อบ้านนะคะ โดยปกตินะคะ ตอนนี้ก็จะ มีการทำประกันชีวิตนะคะ เพื่อที่ว่ากรณีที่หัวหน้าครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตไป ก็จะได้เอาวงเงินเอาประกันภัยตรงนั้นเนี่ยไปปิดหนี้บ้านนะคะ ก็จะได้ไม่เป็นภาระทางการเงินให้กับ สมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ประโยชน์ถัดมาของการประกันภัยนะคะ อันนี้ก็ คนที่ทำงานแล้วน่าจะเข้าใจนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของ การลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็จะมีทั้งส่วนของประกันชีวิตนะคะ ประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันบำนาญนะคะ แต่ก็จะมีตัววงเงินกำหนดไว้อยู่นะคะ ว่าได้ไม่เกินเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละปี แต่ความคุ้มค่าก็คือเราได้ทั้งประกันด้วยนะคะ ได้ความคุ้มครองด้วย แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ในส่วนของภาคธุรกิจนะคะ ประกันภัยก็มีบทบาทสำคัญมากนะคะ เพื่อช่วยให้การดำเนินงานของธุรกิจเนี้ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าง ตัวที่เรา รู้จักกันนะคะ เป็นประกันภัยการขนส่งเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าสินค้าเสียหายไปนะคะ แน่นอนว่า ทางธุรกิจก็จะได้รับผลกระทบนะคะ แต่ว่าถ้ามีประกันภัยก็จะช่วย ชดใช้ชดเชยค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้ หรือการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักนะคะ สมมุติว่าโดยทั่วๆไปนะคะ ประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักเนี้ยจะเป็นประกันที่ทำร่วมกับประกันตัวอื่นๆ อย่างเช่นประกันอัคคีภัยนะคะ สมมุติว่าเรามีโรงงานผลิตสินค้าอยู่นะคะ แล้วเราทำประกันอัคคีภัยไว้แล้วนะคะ กรณีเครื่องจักรอาจจะโดนไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ในโรงงาน แล้วก็ทำให้การผลิตนะคะต่างๆเนี้ยต้องหยุดลงนะคะ เช่นอาจจะเป็นระยะเวลา สิบห้า วันหรือว่าเดือนหนึ่ง แน่นอนว่าพอเราผลิตสินค้าไม่ได้นะคะ ส่งผลกระทบต่อธุรกิจแล้วนะคะ ก็ไม่มีสินค้าไปขาย สต็อกสินค้าก็อาจจะยังค้างอยู่นะคะ ตัวประกันภัยธุรกิจหยุดชะงักนะคะ ก็จะมาช่วยชดเชยค่าเสียหายในส่วนนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ของประกันภัยในภาพรวมเนาะในเชิงเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะ ก็เมื่อประชาชนนะคะมีความมั่นคงทางการเงินนะคะ อาจจะด้วยการทำประกันภัยนะคะ มีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลหรือว่าทำประกันชีวิตอะไรต่างๆ รวมถึงประกันบำนาญเพื่อมีเงินใช้ในตอนเกษียณอายุนะคะ ก็จะทำให้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจดีนะคะ แล้วก็ สังคมก็อยู่ได้นะคะ ก็จะทำให้เศรษฐกิจนะคะดีขึ้นนะคะ แล้วก็สังคมมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็รัฐบาลเนาะก็อาจจะไม่ต้องทุ่มเงินนะคะในการช่วยเหลือดูแลประชาชนมากนักนะคะ เพราะว่าประชาชนมี ประกันนะคะในการดูแลอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะของการทำประกันภัยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะของแต่ละบุคคลรวมทั้งธุรกิจด้วยนะคะว่าเรามีความเสี่ยงภัยอะไรนะคะ เราเหมาะสมจะทำประกันภัยประเภทไหนนะคะ มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เราอยากจะทำหรือเปล่า แล้วก็เรามีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะ เราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงอันนั้นไว้เอง หรือว่าเราอยากจะถ่ายโอนความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันภัย หรือเรามีวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละคนแล้วก็แต่ละธุรกิจนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในหัวข้อถัดไปค่ะ